พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์มีความสนพระทัยในด้านกีฬามาตั้งแต่ทรงพระเยาว์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกีฬาแบดมินตัน และกีฬาขี่ม้า ในด้านกีฬาแบดมินตันทรงตั้งพระทัยฝึกซ้อมอย่างสม่ำเสมอ แม้จะต้องทรงศึกษาเล่าเรียนและมีพระกรณียกิจด้านต่างๆมากมาย ทรงสั่งสมประสบการณ์ในการแข่งขันระดับประเทศ ซึ่งหลายครั้งทรงครองตำแหน่งชนะเลิศ เช่น การแข่งขันกรุงเทพทัวร์นาเมนต์ ประเภทคู่ผสม เยาวชนอายุไม่เกิน สิบห้า ปี ในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า การแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติ ครั้งที่ ยี่สิบ สุโขทัยเกม ที่จังหวัดสุโขทัยเป็นต้น ทรงได้รับเลือกเป็นผู้แทนทีมชาติเข้าร่วมการแข่งขันระดับนานาชาติ ทำชื่อเสียงให้แก่ประเทศ เช่น ในการแข่งขันกีฬาซีเกม ครั้งที่ ยี่สิบสาม ที่ประเทศฟิลิปปินส์ ส่งร่วมทีมแบดมินตันหญิง ชนะเลิศเหรียญทองประเภททีม รางวัลเหรียญทองแดงประเภททีม ในกีฬาซีเกม ครั้งที่ ยี่สิบสี่ ที่ประเทศไทยเป็นต้น
ถ้าเกิดว่าน้องๆอยากจะมาเล่นกีฬาเนี่ยมันจุดแรกที่อยากจะเล่นคือต้องชอบก่อน ชอบแล้วถึงมีความรู้สึกว่าอยากเล่น แล้วก็ถ้าเกิดว่าจะเล่นกีฬาอะไรก็ได้ ไม่จำเป็นต้องแบดหรือเทนนิสหรืออะไรก็ได้ คือเล่นเพื่อความสนุกสนานก่อน แล้วเสร็จแล้วเนี่ยจะเล่นด้วยความเป็นเลิศก็ได้ หรือจะเล่นด้วยความออกกำลังกายก็ได้ ออกกำลังกายก็เป็นสิ่งที่ดี แต่ถ้าสมมติว่าเราอยากเล่นที่จะเป็นแบบทีมชาติหรืออะไรอย่างเงี้ยท่านหญิงก็ใช้เวลานานนะคะ กว่าจะขึ้นมาถึงจุดนี้ได้ แล้วก็ก็ต้องเล่นแล้วต้องเล่นเอาจริงเอาจังก็ต้องซ้อม
ด้านกีฬาขี่ม้า พระองค์ทรงม้ามาตั้งแต่พระชันษา เก้า ปี แม้จะทรงพักไปทรงกีฬาแบดมินตัน และศึกษาด้านแฟชั่นและศิลปะ แต่ด้วยพื้นฐานการเล่นกีฬามาตลอด ทำให้ทรงกลับมาพัฒนาทักษะการขี่ม้าได้อย่างรวดเร็ว
ระหว่างที่ท่านทรงศึกษาเรื่องแฟชั่นนะครับที่ประเทศฝรั่งเศสนะครับใน พระสหายที่อยู่ในวงการแฟชั่นก็จะคุยกันเรื่องการขี่ม้า ท่านจึงสนพระทัยที่จะ กลับมาทรงขี่ม้าอย่างจริงจังอีกครั้งหนึ่งท่านก็รับสั่งว่าเรากลับมาครั้งนี้เราจะมุ่งมั่นนะครับแล้วก็จริงจังนะครับในเรื่องกีฬาขี่ม้าจนเป็นนักกีฬาผมก็วางแผนงานนะครับในการฝึกซ้อมเนี่ยก็จัดโปรแกรมในการขี่ม้าเนี่ยเหมือนกับโปรแกรมของนักกีฬาทุกอย่างเลยนะครับก็คือสัปดาห์หนึ่งก็คือหกวัน วันละ สองถึงสาม ชั่วโมง ซึ่งพระองค์ก็ทรงผ่านในบททดสอบนะครับที่ทางทีมงานได้วางแผนไว้
เมื่อเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในการแข่งขันขี่ม้า Thailand Championship Kings Cup สองพันสิบสอง พระองค์ทรงชนะเลิศ ประเภทศิลปะการบังคับม้า รุ่น Junior Freestyle Open และทรงได้รับอันดับสองในการแข่งขันประเภทกระโดดข้ามเครื่องกีดขวาง ความสูง เก้าสิบ เซนติเมตร ประเภททีม
หลักๆก็คือว่าต้องทำให้ดีทั้ง jumping แล้วก็คือกระโดดนะคะ กับ dressage กับเมื่อกี้นี้ คราวนี้เนี่ยก็คิดกับตัวเองไว้อย่างเดียวว่าได้เวลาล่าแชมป์ ฉะนั้นก็คือต้อง ทำให้ดีที่สุดทำให้ดีเหมือนซ้อมหรือยิ่งกว่าซ้อม คือปัจจัยมันมาหลายๆอย่างเราต้องทำให้ดีค่ะ
เป็นที่ประจักษ์ว่า พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์ ทรงเป็นแบบอย่างของนักกีฬาที่ดี และเป็นมิ่งขวัญของวงการกีฬาประเทศไทย